สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 นะหุ้นนิเคอิวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ วันสุดท้ายของหุ้นนิเคอินะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราก็พักเสาร์อาทิตย์นะครับเราเริ่มต้นใหม่วันจันทร์นะครับรอบสุดท้ายด้วยนะขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคนชอบก็นำไปใช้ไม่คนไม่ชอบก็ พักไว้ก่อนนะครับประมาณนี้รอรอบที่ชอบที่อะไรประมาณนี้นะครับ90นะครับเด่นนะวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568หุ้นนิเคอิบ่ายเด่น9กับ0นะครับ 9 4 4 9เน้นที่9นะ9559 9669 9779 9889 999ด้วยนะกันไว้ด้วยนะ0090นะ0440 0550 0660 0770 0880นะครับสีเหลืองคือ ที่คาดว่าเด่นนะครับคาดว่าเด่นนะไม่ใช่ว่าเป๊ะเปี่ยงนะครับประมาณนี้นะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับให้จดไปนะครับจดไปก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ ให้เวลา1 นาทีนะครับ ตามนี้นะครับ พบกันใหม่นะครับวันจันทร์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆๆนะครับสวัสดีครับ